ให้แก่ท่านผู้โดยสาร การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้จัดเตรียมรถโดยสารเพื่อรับส่งท่านผู้โดยสาร ไปและกลับระหว่างสถานีรถไฟลพบุรี 1 ไปยังสถานีรถไฟลพบุรี 2 โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการโดยสาร รายละเอียดท่านสามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของสถานีได้ทุกท่าน สถานีรถไฟลพบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่2หรือเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถที่กำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่210รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีบ้านตาคลีปลายทางสถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงค่ะ ยืนชิดขอบชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ขอความกรุณาท่านค่อยขึ้นใช้การโดยสาร ท่านอย่าเพิ่งเดินสวนขึ้นไป เพราะจะทำให้เกิดอันตรายและทำให้ขบวนรถล่าช้าได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือค่ะ ยืนชิดขอบชานชาลาที่2หรือเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ อย่าหลงลืมไว้บนขบวนรถอาจเกิดการสูญหายได้ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่210รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีบ้านตาคลีปลายทางสถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ